สวัสดีครับ ผมนิคดอนเจดีย์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ วัตถุมงคลสายเมตตานะครับ ของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ เกจิคณาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรีทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ องค์แรกเลยนะครับที่อยากจะแนะนำก็ มีสมเด็จแหวกม่านนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ สมเด็จแหวกม่านนะครับ ถ้า ใครสนใจนะครับ ต้องดูพิมพ์นะครับ และเนื้อให้ชัดเจน นะครับ ซึ่งเนื้อของท่านเนี่ยจะเปราะบางมากเลย เพราะว่า มีแร่ผสม อยู่ด้านในนะครับ ถ้าเทียบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จแหวกม่านหรือ เอ่อ ลูกอมนะครับ หลวงพ่อสงวนก็จะใช้วัตถุ แร่เนี่ยเหมือนกัน แล้วก็มวลสารเหมือนกันนะครับ นะ ลองชมดูนะครับ แบบนี้นะครับมีความสวยงามนะครับ สมบูรณ์ ถือว่าสมบูรณ์ โดยปกติแล้วนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องกระเทาะ ตามขอบเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติของ เอ่อแหวกม่านของเขานะครับ เพราะว่า น้อยมากนะครับ น้อยมากที่จะหาสมบูรณ์นะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยากมากนะครับนะครับ อ่ะอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จคะแนน สมเด็จคะแนนแบบนี้จะเป็นสมเด็จคะแนนหลังรูป และก็ไม่มี ไม่มีรูปก็มีนะครับ นี่ นะ อันนี้ก็จะไม่ติดรูปนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเนี่ยมีกระเทาะบ้างนะครับนะผงมวลสารเหมือนกันนะครับ พิมพ์ชัดเจนวิธีดูพิมพ์นะครับ พิมพ์ชัดเจนนะครับ ยิ่งมีเลี่ยมแบบนี้นะครับ หลังรูปแบบนี้นะครับ ยิ่งการันตีได้เลยนะครับว่า ดูง่ายชัดเจนนะครับ แท้แน่นอนนะครับ นะอ่ะแบบนี้ก็เหมือนกัน แต่แบบนี้นะครับจะเป็นหลังปั๊มนะครับ ลองดูลักษณะการปั๊มนะครับ ปั๊มของตราวัดนะครับ นะ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ไผ่พันมือนะครับ นะ อันนี้จะเป็นสมเด็จคะแนนเสียนโตนะครับ อ่ะลองดูเห็นไหม เสียนจะไม่เหมือนกันนะครับ นะ เสียนโตกับเสียนเล็กนะครับ นี่ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็น สมเด็จคะแนน หลังรูปนะครับ รูปจะออกมานะครับ ในรูปแบบนี้จะคล้ายกันนะครับ นะ แนะนำนะครับ ถ้าใครที่ชอบนะพระผงนะครับ หรือสายเมตตานะครับ ก็ใช้ที่เป็นสมเด็จคะแนนนะครับ ถือว่าเล็กๆน่ารักแล้วก็เลี่ยม ไม่เทอะทะมากนะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญของท่าน เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือ ปัจจุบันนะครับ มีของเลียนแบบแล้วต้องระมัดระวังนะครับ ก็ดูลักษณะพิมพ์นะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เส้นยันนะครับ ไม่ไม่เบลอนะครับ เส้นยันแบบนี้ให้คมๆนะครับ นี่นะครับ นะ เส้นยันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ไม่เป็นเส้นนะครับ จะต้องเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ นะ แล้วดูขอบตัดนะครับ อ่า นี่นะครับ ลักษณะขอบตัดนะครับ แล้วก็ ตัวด้านหลังนะครับ ยันจะต้องแบบนี้มีเส้นขนแมววิ่งนะครับ นะ นี่คือเหรียญของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ นะ เหรียญรุ่นแรกมีเหรียญรุ่นเดียวนะครับ นะ เหรียญรุ่นเดียวนะครับ อ่า ส่วน วัตถุมงคลอีกชิ้นนะครับ ของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือก็คือสมเด็จม้วนนะครับ สมเด็จม้วนของหลวงพ่อสงวนจะมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ชัดเจนก็คือ เอ่อ เป็นตัวสมเด็จ หูใบสีนะครับ หูใบสีมาทำ นะ ลอง ลองสังเกตดูนะครับ เป็นสมเด็จหูใบสีและผงจะไม่ขาวจนเกินไปนะครับ นะ ผงจะไม่ขาวจนเกินไป ลักษณะการม้วนดูให้ชัดเจนล่ำๆนะครับ นี่คือสมเด็จม้วนของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือ ถือว่าเป็นเครื่องรางนะครับ ที่สามารถทดแทนคล้ายกับลูกอมเลย หรือคล้ายกับสมเด็จคะแนนเช่นกันนะครับ มาถึง ลูกอมที่มีชื่อเสียงนะครับ ของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือก็คือเป็นลูกอมผงนะครับ ที่ ต่างคนต่างสนใจรับความนิยมมากๆนะครับ ก็คือเอ่อลูกอมของท่านนะครับ ก็มีทั้งเลี่ยมและก็ไม่เลี่ยมนะครับ มีทั้งเลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยมนี่นะครับ อันนี้คือลักษณะของผงนะครับ ผงหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ นะ ส่วนวันนี้นะครับก็ถือว่าได้มาแนะนำนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับในหลายรูปแบบนะครับส่วนวันนี้ก็ ผมนิคดอนเจดีย์นะครับก็ขอฝากติดตามในสื่อออนไลน์ต่างๆ ถ้าการบรรยายผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับก็บางท่านก็จะถามว่า เห็นมารีวิวหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ ได้บูชาหรือเปล่า ก็ ให้ชมนะครับอันนี้จะเป็น ลูกอมนะครับเลี่ยมเดิมมีจานนะครับนี่ นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ